ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมช่องจินดาChannel อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ได้มากับน้องมอสสองคนนะ ก็น้องมอสเนี่ยชวนมาหาพ่อนะ เขาก็คิดถึงพ่อ ก็เอาของมาด้วยนะข้าวของอยู่ที่กระเป๋าผมเลยนะ ก็ได้เตรียมอาวุธมาไว้ป้องกันตัวด้วยนะครับ ก็วันนี้ มีหมอขึ้นนะเพื่อนนะ ก็วันนี้น้องชวนมาหาพ่อนะ ก็วันนี้จะชวนพี่ตั๊กกับน้องเบสมา แต่ว่าเขายังติดธุระนะ มาไม่ได้ก็เลยมากันสองคนนะครับ ก็เสื้อนี้จากPFC ส่งมาให้นะครับ เสื้อกันหนาวแล้วก็กางเกงขายาวนะ อุ่นๆเลยนะ อย่างดีเลยนะครับ ก็ขอบคุณพี่ติ๋มด้วยนะครับ ที่ส่งของมาให้น้องนะครับ แล้วขอบคุณPFC เดี๋ยววะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย ก็เรามาในช่วงมืดหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเวลาประมาณ1 ทุ่มนะครับ ก็ไม่ดึกมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอพ่อน้องมอสหรือเปล่านะครับ เรามาทุกครั้งเราก็เอาของกินมาให้ทุกครั้งนะ มีของเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือมาด้วยนะครับ ก็จะไม่ได้มามือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเจอเวิร์นพูไทยนั่นนะ ผมบอกถ้าไม่เจอพ่อนี่ก็ต้องกลับนะ จะอยู่ดึกไม่ได้นะครับ
ไอ้คนนี้ยังไงวะ
หา
ไอ้คนนี้ยัง
ที่นั่นแหละ
ไอ้คนนี้ยังไงวะ
โอ้ยโอ้ย
ทำไม
ผมบอกว่าของน้องเขาถามว่าของกินอยู่ไหนผมบอกอยู่กับผมนะอยู่ในกระเป๋า
นี่ลองเขาล่ะ
น้องขึ้นไปเปิดห้องหลา น้องจะไปหาพ่อข้างล่างก่อนนะ แต่พอนะเย็บห้องครูแดที่อยู่บุบุนะ ผมบอกว่าพ่อนี่จะมาหาจับหอยอีกเหรอน้ำลึกขนาดนี้จะจับได้เปล่าไม่รู้นะ น้องเขาอยู่ข้างไหนเด้อ
ดูป่ะ
น้องบอกว่าเดี๋ยวไปดูข้างบนนะ
เดี๋ยวแบบนี้ เราคนหาใช่หรอ
โอ้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะ ส่วนพ่อน้องมอนเนี่ย ผมก็เคยเอาเสื้อผ้ามาให้พ่อเขานะ ไม่รู้แกจะใส่เสื้อผ้าป่ะ แรกๆเจอแกใส่เสื้อนะหลังๆมาเจอแกถอดเสื้ออย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่าแกนี่มีความรู้สึกหนาวหรือเปล่านะ
นี่ครับ
เดี๋ยวไปข้างบนค่อยเรียกหาพ่อน้องมอนนะ เรามาไม่ดึกมากนะครับ ช่วง1 ทุ่มนะครับผม ก็พอแกนี่ตั้งแต่ผมให้กินน้ำมันต์ไปวันนั้นไม่รู้ว่าสติแกนี่ดีขึ้นอย่างนะ ผมให้กินน้ำมันต์รอบก่อนนะ แกเหมือนร้อนๆหนาวๆสั่นๆไงไม่รู้นะ นี่กูยินนะเพื่อ
ก็
น้องเคยอยู่นี่
ไม่ได้นาง
ฮะ
อ้าวอยู่นี่
บรีนางลูกนะ
นางสิ
น้องบอกว่า บรีนางลูกอู้ก็คือ ไปทางนู้นนะน้องจะพาไปทางนู้นนะครับผม <coughs> ผมก็ ยังไม่หายจากการเป็นหวัดนะครับ <coughs> แต่ก็กินยามาแล้วนะครับ โอ้ยแล้ว บรีนางอยู่สายกว่าจะขายอ่ะ ผมบอกไม่ต้องเข้าไปลึกมากนะเพราะมันมืดละ ในพิธีกรรมที่ของ พิธีกรรมตรงนู้นนะอยู่ตรงนู้นพิธีกรรมอะแต่ผมไม่อยากให้น้องเข้าไปลึกนะ ถ้าไม่เจอเราก็ต้องถอยนะ ลีเข้าเลยไป คุณโจ โจ
โจ
มองโจ
ฮะ
มองโจแปลว่าคุณตานะ เอ้ยคุณตาเอ้ยคุณลุงดิมองโจแปลว่าคุณลุงนะ ผมแปลผิดนะ นึกกูยวนเนเพอว่ะ
ป้า
เนเพอแปลว่าพ่อนะเนกลัวเพอเพอ อีกภาษาหนึ่งก็ เพอเพอกับป้อนที่คล้ายๆกันนะพ่อ เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เรียกน้องเอ้ยจะให้น้องเรียก เพอนะนึกกูอยู่นะเพอวะเพอ
เออ
เพอแปลว่าพ่อนะ
อะ
บกูป้อเอะเดี๋ยวว่าเนเพอนะอันน้องไปใส่ละบกูละ เพอเพอ ผมบอกให้เรียกเพอเพอเพอแปลว่าพ่อนะ พ่อพ่อ บริไหนเลย ชิ้นนี้เลย มีถุงนี้นะ มีรอย ก่อไฟด้วยนะ โอ้ยยังอุ่นๆอยู่เลยอะ ชูกงซาเชีย
อืม
ผมถามว่าหนาวไหม ชูกงซาเชียแปลว่าหนาวไหมนะครับ
เอ้ยเล่นไม่ชีนะมั้ง
ฮะ
เล่นไม่ชีนะ
คืออะไร
ใช่ปะ
น้องบอกว่ามีไฟนะ ใช่มันกำลังอุ่นๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะนั่งรอพ่อน้องมอสสักพักนึงนะ ถ้าไม่เจอก็ต้องกลับนะครับผม อากาศเริ่มหนาวนะ ใครมาก่อไฟไว้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวชูกงซาชี ผมถามน้องว่าหนาวไหม ฉันอยากจะพูดกับเขานะ
อืม
น้องบอกจะรอพ่อสักพักหนึ่งนะ ถ้าเกิดไม่เจอจริงๆนี่ผมก็ต้องพาน้องกลับนะไม่อยากรอจนดึกเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้ อู้อะ จะให้น้องเป่านะ ช่วยน้องเดี๋ยว น้องเหมย
ไม่ช่วยละอีถอย
ช่วยเลย นี่ก็ชูไม่ชิวอ่ะ
อืม
ผมก็ลืมเอาไฟแช็กมาด้วยนะ ทุกทีผมจะพกไว้ในกระเป๋านะ เดี๋ยวผมติดอย่างเงี้ย ยังมีเศษไฟอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งรอพ่อน้องมอสสักพักหนึ่งนะ พอน้องมอสเนี่ยอยากจะเจอพ่อจริงๆนะก็เอาของมาให้พ่อด้วย เอาคุณพูดแล้วค่ะนะผมบอกรอพ่อก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมจะนั่งรอพ่อน้องมอสสักพักหนึ่งนะครับผม ก็เราได้นั่งรอสักพักใหญ่ๆนะ ยังไม่เจอวี่แววพ่อน้องมอสเลย หรือว่าเรามามืดดึกมากนะ เลยไม่เจอพ่อน้องมอส ไฟก็ไม่ติดนะ ขวะ มือบ่ายไม่มีนะ
ไปแล้ว เงินมาทันแล้ว
เออมือกงคู่กงคู่กงคู่ไปวัดดินนะจะให้น้องกบกับดินนะ มือกงคู่เหรอ มือบ่ายกงคู่เลย บอกให้ทำกับดินนะไฟจะได้ดับ กงคู่แปลว่าดินนะครับ ก็ภาษากะเหรี่ยงวันละคำนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อผมนะครับ มันน่าจะดับแล้ว ดีกว่า ไม่เจอแล้วก็คงต้องกลับนะไม่อยากให้น้องอยู่ดึกมากนะ ผมก็ยังเป็นหวัดไม่ค่อยหายนะ เท่านี้นะว่า ผมบอกกลับนะกลับกัน ไม่เจอก็ต้องกลับนะไม่อยากอยู่ดึกนะ แค่บอกแค่ โชคดีอ่ะ ยังมาเดินนะเผื่อขวะ ผมถามว่าอยากเจอพ่อ มากไหมเขาบอกอยากเจอมาก แล้วเนื้อตายืนนมูชีอ่ะ ผมถามว่าคิดถึงแม่ไหม เขาบอกคิดถึงนะแต่ว่าเขายังไปหาไม่ได้นะ พี่ชายน้องมอสยังเหมือนจะห่วงแม่อยู่นะ น้องจ้องอยู่อ่ะ เกิดขวะไปมานี่ เกี่ยวอ่ะ ถือมีดไว้ชูคีไว้ ชูคี ผมให้น้องมอสถือมีดไว้นะ น้องจ้องอยู่แล้ว ฮะ ขวะ มันเสียงอะไรอะ มันจะเพออะใช่พ่อไหม ฮะ ดูดิดูดิ เขาถามว่า มาทำไม เรียกมันนั่นแหละแปลว่ามาทำไมนะ เดี๋ยวขึ้นนะนะก็เพี้ยนนะอ๋อเชอชี ฮะ เขาบอกเขาไม่ต้องการนะผมเอาของมาให้เขาไม่ต้องการ ว่า
我个来有那个不在啊。
อาสายืนเนี่ยนะเนี่ยผู้สายืนเนี่ยนี่พ่อเก้าอ่ะ
哦，那个开了不要快。
พ่อเดี๋ยวพ่อเก้าเลย
嗯，成功个，成功个，成功个，成功呀！你
อาสายืนเนี่ยผมบอกอาสายืนไปแล้วคิดถึงอ่ะบอกน้องมาคิดถึง
有个呢？
เออสายืน
哦，你这那个开起来哟，这我有啊，是不把呢？
เขานี่ไม่ต้องการให้น้องมาตอนคืนนะ เขาไล่ผมกลับแล้วนะ ตอนแรกเจอผมนี่ เขาบอกว่าซื้อเกมนั่นแหละบอกมาทำไม เออมาทันละอ่ะ หยุดหยุดหยุดเอาสนะสนะสนะ เราไม่ทำไรก็เมื่อเชยก็เมื่อเชย ก็มาทันละอ่ะ
他
ผมบอกผมจะกลับนะน้องเฉย
เอาเลย
ผมถามว่าไม่กินแล้วเหรอเขาบอกไม่กินแล้วนะ เขาไม่หิวเขาบอกเดี๋ยวเขาจะ ไปที่ของเขานะจะไปยุ่งเขา เขาบอกเขาจะกลับแล้วเขาจะกลับแล้ว แปลกนะพูดทุกทีผมเอาของมาให้เขาจะเอานะเขาบอกว่า เขาไม่กินนะผมบอกจะเอาของมาให้เขาไม่กินเขาไม่หิว บอกกลับไปเลยกลับไปเลย นักสาวยืนในเพอเชือกเหรอ ผมถามว่าคิดถึงพ่อมากเลยเหรอบอกคิดถึงมากนะ เหมือนเมื่อกี้น้องวิ่งเข้าไปกอดพ่อเหมือนพ่อไม่ค่อยต้องการนะแต่น้องเนี่ยคือ วิ่งเข้าไปกอดเนี่ยด้วยความคิดถึงนะ น้องยังมีความเป็นห่วงพ่อนะ ด้วย ยังแบบมองพ่ออยู่นะ ไม่เป็นไรขวะ เดี๋ยวเรา มาตอนกลางวันก็ได้เดี๋ยวเรียกกลางวันก็ได้ขวะนะ กา
ไปช่างแล้ว
อายุเก้จะขายนันนะเพลินลองเหรอก็ ผมบอกว่ามาตอนมืดเนี่ยพ่อเขาชอบไล่นะ แต่ก็ยังพอมีสติอยู่บ้าง โอ้ข้าวของที่ผมเอามาอยู่ในกระเป๋านี้ไม่เอาเลยเขาบอกเขาไม่หิวเขากลับไปเลย ก็ดีนะเขามีสตินะเขาไม่ทำร้ายพวกเราสองคนเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องพาน้องมอสเนี่ยกลับบ้านนะ อยู่ดึกมากไม่ได้นะจะเกิดอันตรายทั้งน้องมอสทั้งผมด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็ได้เตรียมอาวุธมาพร้อมแหละแต่ว่า มืดดึกเกินก็จะเกิดอันตรายนะผมจะขอตัวกลับบ้านละ ก็ ใครที่มารับชมผมเป็นคลิปแรกนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม